สวัสดีครับแอดมิน JazzJae ครับ มาต่อกันกับประวัติศาสตร์แจ๊สหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ episode นี้แอดมินจะพาไปพบกับจุดกำเนิดของดนตรี bebop ครับ ในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เอส นะครับ ดนตรีชนิดใหม่ ดนตรีแจ๊สสไตล์ใหม่ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาอย่างเป็นทางการนะครับ ดนตรีประเภทนั้นก็คือ bebop แจ๊สนั่นเอง ซึ่ง bebop แจ๊สก็มี precursor เกิดขึ้นมา ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Body and Soul ของ Coleman Hawkins ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า หรือการใช้คอร์ดแทนคอร์ดเพิ่มของ Art Tatum นะครับ ในทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ เอส ช่วงหลังๆเป็นต้นมา หรือจะเป็นสไตล์การโซโล่นะครับที่ไหลไปได้เรื่อยๆของ Lester Young และวัฒนธรรมการแจมจาก Kansas City ทั้งหมดนี้นะครับหลอมรวมให้เกิดเป็นดนตรี bebop ขึ้นมา แต่ทีนี้เราจะไปดูจุดกำเนิดดนตรี bebop อย่างเป็นทางการกัน เริ่มต้นที่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ในเมืองนิวยอร์กซิตี้ย่านฮาเร็มเนี่ยมีโรงแรมนะครับชื่อว่าซีซิลตั้งอยู่บนหัวมุมถนนนะครับระหว่าง West หนึ่งร้อยสิบแปด Street นะครับตัดกับ Saint Nicholas Avenue โรงแรมนี้นะครับมีแจ๊สคลับเกิดใหม่เกิดขึ้นมานะครับ ซึ่งก่อตั้งโดยมือเทนเนอร์แซกโซโฟนที่ชื่อว่าเฮนรี่มินตันครับ ซึ่งคลับนี้นะครับก็มีชื่อตามคนตั้งนั่นแหละครับว่า Minton's Playhouse Minton Playhouse นะครับก็ดังขึ้นมาจากการที่เป็นสถานที่ที่ให้นักดนตรีแจ๊สนะครับได้เข้าไปแจมกันหลังเลิกงานนั่นแหละ ซึ่งจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ทำให้คลับนี้นะครับโดดเด่นขึ้นมาก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ครับ มินตันได้จ้างเท็ดดี้ฮิลเข้าไปเป็นผู้กำกับดนตรีครับ เท็ดดี้ฮิลเนี่ยก็เป็นนักดนตรีแจ๊สนะครับที่เล่นได้หลากหลายเครื่องมากเลย แล้วก็เป็นหัวหน้าวงบิ๊กแบนด์ด้วย ซึ่งบิ๊กแบนด์ของเท็ดดี้ฮิลนะครับก็ได้เคยเล่นประจำที่ Savoy Ballroom ด้วยเช่นเดียวกัน ตอนที่เท็ดดี้ฮิลนะครับมาเป็นผู้กำกับดนตรีให้ Minton Playhouse เนี่ยเขาก็เลือกนักดนตรีมาเป็น House Band หรือวงประจำสำหรับให้คนเข้ามาเล่นด้วยนะครับ วงนั้นเนี่ยก็ประกอบไปด้วย Thelonious Monk นะครับที่เปียโน โจกายที่ทรัมเป็ต นิกเฟนตันที่เบส แล้วก็ kenny clarke ที่กลองครับ ซึ่งคนที่สำคัญมาก ๆ ใน Rhythm Section นี้นะครับ ก็คือ kenny clarke นี่แหละครับ เพราะเขาเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้การเล่นของ Rhythm Section ใน Bebop เนี่ย มันเปลี่ยนไป เราก็ไปทำความรู้จักกับ kenny clarke กันก่อนนะครับ kenny clarke เนี่ยจริงๆก็เป็นมือกลองให้วงเท็ดดี้ฮิลคนที่จ้างเขามานั่นแหละครับก่อนแล้ว ตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ เอส แล้ว ซึ่งเมื่อก่อน kenny clarke ก็เล่นแบบมือกลอง swing band ทั่วไปแหละครับ จนกระทั่งเท็ดดี้ฮิลเอาเพลงเพลงหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Old Man River มาเล่น ซึ่ง Arrangement หรือการเรียบเรียงฉบับนี้เนี่ยมันเร็วมาก ซึ่งพอมันเร็วมากๆแล้ว kenny clarke ก็ประสบปัญหาครับว่าการเล่นในแบบสวิงทั่วๆไปเนี่ยที่ใช้การแตะเบาๆที่กระเดื่องอยู่ตลอดเวลาทุกๆ quarter note นะครับทุกโน้ตตัวดำเนี่ยมันไม่ work อีกต่อไป เพราะด้วยความเร็วขนาดนั้นเนี่ยถ้าจะเล่นกระเดื่องทุกๆ quarter note หรือที่เราเรียกกันว่า feathering bass drum เนี่ยมันหนักเกินไป คลาร์กก็เลยตัดสินใจครับไม่ใช้เทคนิคนี้โยนมันทิ้งไปเลย แล้วก็ให้ quarter note เนี่ยไปอยู่ที่ ride cymbal เป็นหลักแทน แล้วสำหรับ bass drum เนี่ยก็เอาไว้ใช้เป็นตัวเล่นประกอบหรือ comping นะครับ คล้ายๆกับที่เขาเล่น snare หรือ tom อยู่แล้วนะครับ แต่แค่เพิ่ม bass drum เข้าไปเป็นอีกเสียงหนึ่งของการ comp นั่นเอง ซึ่งการ comp เสียงต่ำด้วยกระเดื่องนะครับ เพื่อนๆนักดนตรีก็จะเรียกว่า dropping the bomb หรือการวางระเบิดครับ ซึ่งพอคลาร์กนะครับเข้ามาเป็น house band ที่ minton's playhouse เนี่ยเขาก็ใช้เทคนิคนี้ในการเล่นนะครับ ก็ dropping the bomb เรื่อยๆนะครับผม จนกระทั่งเขามีลูกอยู่ลูกหนึ่งที่ทำให้เขาได้ชื่อเล่นมานะครับ ลูกนี้คือการเล่น snare นะครับ แล้วต่อด้วยกระเดื่องทันที ซึ่ง snare เนี่ยเขาก็ใช้เสียงนะครับ เรียกว่า klook ส่วน bass drum หรือกระเดื่องเนี่ยเขาก็เรียกว่า mop นักดนตรีก็จะเรียก lick นี้นะครับว่า klook mop rhythm section นะครับ ตอนนี้มันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหม มันมีจังหวะขัดมีการ comp เต็มไปหมดเลย มือกลองก็พร้อมที่จะ drop the bomb หรือ klook mop อยู่ตลอดเวลา ในจังหวะที่ประหลาดประหลาด มือเปียโนหรือมือกีตาร์ก็จะมีการ comp นะครับในจังหวะที่มันไม่ได้สม่ำเสมอทำให้ตัวโซโล่เองนะครับก็มีการใช้จังหวะยกมากขึ้น โดยเฉพาะท้ายประโยคเพลงเนี่ยก็จะมีการจบด้วยจังหวะยกเสมอๆนะครับ ซึ่งท้ายประโยคของการโซโล่ของ bebop เนี่ยมันก็มักจะจบด้วยจังหวะตกและยกใน eighth note นะครับหรือเขบ็ตหนึ่งชั้น ซึ่งมันก็ไปเข้ากับ scat syllable หรือคำ scat นะครับว่า rebop หรือ bebop ซึ่งการจบประโยคแบบนี้นะครับก็แพร่หลายไปในหมู่นักดนตรี bebop นะครับจนมันก็กลายมาเป็นชื่อสไตล์ของดนตรีในที่สุดนั่นเองครับ วัฒนธรรมการไปแจมดนตรีนะครับหลังเลิกงานเนี่ยมันก็มีฮิตมั้งในสมัยยุคสวิงแล้วล่ะ ซึ่งก็ฮิตมากๆก่อนนะครับใน Kansas City เพราะว่าใน Head Arrangement ของ Kansas City เนี่ยมันก็แทบจะเป็นการแจมกันอยู่ตั้งแต่ต้นแล้วล่ะครับ แล้วพอมันเริ่มแพร่มาในนิวยอร์กนะครับ การแจมในนิวยอร์กก็เริ่มฮิตมากขึ้น จนกลายเป็นวัฒนธรรมหลังเลิกงานกันไป Minton's Playhouse ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีการแจมนะครับ ซึ่งขาประจำที่มาแจมใน Minton's ช่วงแรกๆเนี่ยก็จะมีชื่อที่คุ้นหูกันนะครับ อย่างเช่น Dizzy Gillespie Roy Eldridge แล้วก็ Howard McGhee นะครับที่เล่นทรัมเป็ตหรือจะเป็น Charlie Parker นะครับที่เล่น alto saxophone Charlie Christian นะครับเล่นกีตาร์ที่หิ้วแอมมาเองด้วย ในช่วงนั้น Charlie Christian ก็คือเล่นให้ Benny Goodman นะครับแล้วก็พอหลังจากเล่นให้ Benny Goodman เสร็จก็มาแจมกัน แล้วก็หิ้วแอมมาเองออสการ์เพตติฟอร์ดนะครับแล้วก็มิลฮินตันเนี่ยก็จะมาเล่นเบส ซึ่งการแจมในช่วงนี้นะครับมันก็ไม่ได้friendly หรือต้อนรับทุกคนขนาดนั้น เรียกได้ว่าหลาย ๆ สถานการณ์เนี่ยถึงขั้นจะเรียกว่าใจร้ายเลยก็ได้นะครับ เพราะถ้าเลเวลไม่ถึงซ้อมมาไม่พอแล้วมาแจมเนี่ยก็มีสิทธิ์หน้าแหกกลางเวทีเลยนะครับ เขามักจะเล่นกันในจังหวะที่เร็วมาก ถ้าใครที่เป็นหน้าไม่คุ้นมากเขาก็จะมีการทดสอบฝีมือกันอะไรเงี้ย โดยการ เริ่มเล่นในคีย์ที่มันไม่ใช่คีย์ปกตินะครับ โดยที่ไม่บอกด้วยซ้ำว่าคีย์อะไร เขาต้องมานั่งหากันเอง แล้วหาเจอแล้วก็ต้องเล่นคีย์นั้นได้ด้วย หรือบางทีก็จะมีการเปลี่ยนคีย์ไปในทุกๆคอรัสเลยก็มีนะครับ ซึ่งบางครั้งนะครับมีนักดนตรีที่อาจจะเล่นฝีมือยังไม่ถึงขั้นแล้วพยายามมาแจม ก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เขาก็เปลี่ยนคีย์กันกลางเพลงขึ้นมาเฉยๆอ่ะแบบนักดนตรี backup ใน rhythm section นะครับมองหน้ากันแล้วก็ขึ้นครึ่งเสียงอะไรเงี้ยเขาก็จะส่งซิกกันแล้วก็เปลี่ยนคีย์กันนะเดี๋ยวนั้น ก็เป็นการเตะหรือไล่นักดนตรีคนนั้นนะครับที่จะที่รับมือไม่ไหวเนี่ยลงเวทีไปแบบเนียนๆกลางเวทีได้เลย สถานที่แจมนะครับมันก็ผุดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนไป peak มากๆในกลางคริสตศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เอส นะครับนอกจาก Minton's Playhouse แล้วเนี่ยก็จะมี Monroe's Uptown House นะครับที่อยู่ใน Harlem นะครับมี Birdland ที่อยู่บน Broadway นอกจากนี้ก็มีอีกมากมายเลยครับที่อยู่บนถนน West fifty-second Street ตัวอย่างชื่อนะครับก็จะมีเช่น Spotlight Onyx Famous Door Three Deuces ซึ่งในปี หนึ่งเก้าสี่สาม นะครับ Monroe's Uptown House เนี่ยก็ย้ายมาจากฮาเลมนะครับมาอยู่ที่ fifty-second Street ด้วย ในปัจจุบันนะครับก็ไม่มีแจ๊สคลับเหลืออยู่บน West fifty-second Street แล้วนะครับ มีร้านเดียวนะครับที่ยังอยู่ที่เดิมแล้วเปิดอยู่ที่เดิมก็คือ ยี่สิบเอ็ด Club นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ขายอาหารอย่างเดียวเป็นภัตตาคารไม่มีแจ๊สไม่มีดนตรีสดอะไรนะครับ ส่วน Birdland เนี่ยก็ล้มละลายไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่จะถูกรื้อฟื้นกิจการนะครับ ตั้งขึ้นมาใหม่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก แต่ว่าอยู่บนที่ใหม่นะครับย้ายที่แล้วก็อยู่มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยแหละครับสำหรับ Minton's Playhouse เองนะครับก็คล้ายๆกันนะครับ แต่จะเป็นออกแนวปิดๆเปิดๆอยู่ในที่เดิมนะครับ ก็คือปิดไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ แล้วก็เปิดใหม่ในปี สองพันหก แล้วก็ปิดไปอีกทีในปี สองพันสิบ ก่อนจะเปิดใหม่อีกทีในปี สองพันสิบสาม นะครับ แล้วก็อยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้แหละครับ พอพูดถึง bebop นะครับสองคนหลักๆที่เราจะต้องพูดถึงเลยเนี่ยก็คงหนีไม่พ้น charlie parker แล้วก็ dizzy gillespie นะครับ charlie parker หรือพี่เบิร์ดของชาวแจ๊สนะครับ ก็เกิดในแคนซัสซิตี้นะครับ แล้วก็โตมากับดนตรีของเบนนี่โมเทนแล้วก็เคานต์เบซี่นะครับ ก็มีไปแอบฟังอยู่หน้าคลับ เพราะว่าอายุไม่ถึงบ้างแหละ แล้วก็มีเข้าไปแจมบ้าง ก็มีอยู่ตำนานหนึ่งนะครับที่เล่าต่อๆกันมาว่ามีครั้งหนึ่งเนี่ยปาร์เกอร์ไปแจมตอนนั้นปาร์เกอร์เด็กมาก แล้วก็เล่นยังไม่ได้เอาไหนอ่ะ ปรากฏก็ไปแจมกับเบซี่แบนด์แล้วก็เล่นผิดคีย์จนโจโจนส์มือกลองของวงเนี่ยทนไม่ไหว ก็เขวี้ยงฉาบไล่ให้ลงจากเวทีไปนะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก นะครับปาร์เกอร์ประสบอุบัติเหตุครั้งใหญ่ เจ็บหนักเลยนะครับ มีกระดูกหักอะไรคือแบบ แย่จนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับก็กลับมามีชีวิตปกติอีกครั้ง เราก็เก็บตัวซ้อมหนักมากๆนะครับ ก็คงเก็บกดได้แหละว่า ไม่ได้เล่นนานมากก็คงคิดถึงนะฮะ ซึ่งช่วงนี้เองนะครับเป็นช่วงที่ปาร์เกอร์พัฒนาไปเยอะมาก แล้วก็สามารถเล่นได้คล่องทุกคีย์ ช่วงนี้ปาร์เกอร์ก็จะเรียนรู้วิธีโซโล่นะครับจากแผ่นเสียงต่างๆ คนที่ปาร์เกอร์ศึกษาส่วนใหญ่ก็จะเป็นมือเทเนอร์แซกโซโฟนนะครับ ถึงแม้ปาร์เกอร์เนี่ยจะเล่นอัลโต้แซกโซโฟนก็ตาม มือเทเนอร์ที่ปาร์เกอร์ศึกษานะครับก็จะมีชูเบอรี่ มีโคแมนฮอว์กิน มีเลสเตอร์ยังนะครับ ซึ่งคนที่ปาร์เกอร์ได้รับอิทธิพลมาเยอะมากๆเลยคือเลสเตอร์ยังนี่แหละ แล้วถ้าเราฟังการโซโล่ของปาร์เกอร์ดีๆเนี่ย เราจะได้ความรู้สึกว่ามันสามารถปั่นไหลไปได้เรื่อยๆนะครับ ความชอบในเลสเตอร์ยังของปาร์เกอร์เนี่ยก็ถึงขนาดทำให้ปาร์เกอร์จำโซโล่บางอันของเลสเตอร์ยังได้ยกตัวอย่างเช่น เพลง Oh Lady Be Good ที่อัดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ที่แอดมินให้ฟังใน episode สิบห้า นั่นแหละครับ ปาร์เกอร์คือจำได้ทั้งหมดเลย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ปาร์เกอร์ก็ได้ไปเป็นสมาชิกของวง Jay McShann Orchestra นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นวงที่ดีที่สุดในแคนซัสซิตี้แล้ว แล้วในปีถัดมานะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ปาร์เกอร์ก็ย้ายไปที่นิวยอร์ก แล้วก็ไปเป็นเด็กล้างจานนะครับ อยู่ที่ร้าน Chicken Shack ซึ่งระหว่างล้างจานอยู่ที่ร้าน Chicken Shack นะครับ ปาร์เกอร์ก็จะได้รับฟังดนตรีสด ดนตรีแจ๊สที่มีคุณภาพนะครับ เรื่อยๆเลยทุกคืนที่เขาทำงาน ซึ่งคนที่เล่นประจำอยู่ที่ Chicken Shack นั้นก็คือ อาร์ต เททัมครับ ตรงนี้ลองนึกภาพดูนะ ไปล้างจานหลายๆชั่วโมงทุกๆคืน แล้วก็ได้ฟังอาร์ตเททัมเล่นนะครับ ทุกๆคืนที่เราไปทำงาน ได้ฟังการปั่นของอาร์ตเททัม ได้ฟังการใช้คอร์ดแทน คอร์ดเสริม คอร์ดประหลาดของอาร์ตเททัม นี่มันยาแรงมากๆเลยนะครับ จะไม่ให้เก่งได้ยังไงล่ะครับ เพราะฉะนั้นนักศึกษาแจ๊สนะครับ ฟังเพลงเยอะๆนะครับผม มันสำคัญนะ พอปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ นี่จะเป็นเหตุการณ์สำคัญนะ เพราะว่า Jay McShann Orchestra ได้ไปเล่นในอีเวนต์ Battle of the Band ที่ Savoy Ballroom แข่งกับวงของ Lucky Millinder แล้วก็ชนะนะครับ ซึ่งมีอยู่เพลงหนึ่งที่วง Jay McShann เล่นเนี่ยก็คือเพลง Cherokee แล้วก็ให้ charlie parker เป็นตัวโซโล่ตัวหลักนะครับ ซึ่งปาร์เกอร์ก็ปั่นยับ สอยยับ และการเล่นครั้งนั้นนะครับ ก็ถูกถ่ายทอดผ่านวิทยุไปด้วย ก็คือแทบทุกคนเนี่ย โดยเฉพาะชาวบ๊อบเนี่ยก็ได้ยินกันหมดเลย จากที่ไม่มีใครรู้จัก charlie parker นะครับ อีเวนต์นั้นก็ทำให้ทุกคนเนี่ยฮือฮากันว่า ไอ้นี่มันใครวะ ทำไมเล่นเก่งขนาดนี้ เราหยุดปาร์เกอร์ไปที่ หนึ่งเก้าสี่สอง ก่อนนะครับ ตัดภาพมาที่ dizzy gillespie กันบ้าง dizzy gillespie ก็เป็นมือทรัมเป็ต เป็นมือเปียโน แล้วก็เป็นนักร้องด้วยนะครับ ซึ่งเอาจริงเขาก็ตีกลองนิดหน่อยด้วยล่ะ แต่สิ่งหลักที่เขาเล่นนะครับคือทรัมเป็ต ซึ่งตอนที่เขาหัดเนี่ยเขาหัดเอง แล้วก็หัดผิดวิธีนะครับ จนกล้ามเนื้อที่คอเนี่ยเสียหาย ทำให้เวลาเขาเป่าเนี่ยแก้มจะป่องขึ้นมาเหมือนกบเลย คือถ้าไปดูในรูปภาพหรือดูในวิดีโอเนี่ยจะเห็นว่าแก้มดิซซี่เขาป่องมากๆ และยิ่งแก่ขึ้นเนี่ยก็จะยิ่งป่องมากขึ้นด้วยครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ dizzy gillespie ได้ไปเล่นกับวง Cab Calloway Orchestra ครับ ซึ่งวงนี้เนี่ยชื่อเสียงเรียงนามก็ดีมาก ก็ได้งานเยอะมาก ก็เป็นแหล่งทำมาหากินแหล่งเงินให้กับ dizzy gillespie แต่ด้วยความกวนนะครับ แล้วก็ความซุกซนบนเวทีของดิซซี่เนี่ย ก็ทำให้เขาถูกไล่ออกในปี หนึ่งพัน พันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด นั่นเอง พอโดนไล่ออกนะครับดิซซี่ก็กลายเป็นฟรีแลนซ์นะครับทำนู่นทำนี่เล่นเรียบเรียงให้คนนู้นคนนี้ไปแบบไม่ได้เป็นประจำให้ใคร ระหว่างนี้ก็ไปแจมบ่อยขึ้นนะครับ แล้วก็มีการนัดพบกับนักดนตรีต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดถกเถียงกันในเรื่องของทฤษฎีดนตรีต่างๆนะครับ ซึ่งทฤษฎีเหล่านี้นะครับก็มีการเอาไปทดลองในการแจม และหนึ่งในอาวุธด้านเสียงประสานที่ดิซซี่และผองเพื่อนชอบใช้กันนะครับก็คือ tritone ครับหรือที่ชาว bebop ชอบเรียกกันว่า flat fifth นี่แหละดิซซี่ก็จะมีการสอนนะครับการแลกเปลี่ยนวิธีการจับคอร์ดบนเปียโน กับมือเปียโนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแมรี่ลูวิลเลียมส์ไม่ว่าจะเป็น Thelonious Monk เวลาไปแจมดิซซี่ก็จะสอนนะครับให้คนที่ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงเนี่ยได้เล่นเป็นด้วย ซึ่งบางครั้งดิซซี่ก็ไปสอนกลองด้วยเช่นเดียวกันดิซซี่นะครับก็เริ่มแต่งเพลงมากขึ้นในช่วงนี้นะครับและในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยก็มีอยู่เพลงหนึ่งที่ดิซซี่แต่งมาจาก lick ของกลองนั่นเอง เพลงนั้นนะครับชื่อว่า Salt Peanuts ซึ่ง motif หลักนะครับเกิดจากการเล่นสลับกันระหว่างกระเดื่องแล้วก็ snare มันจะเป็นแบบสูงต่ำสูงสูงต่ำสูง เพลงนี้นะครับก็ถูกแต่งขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง นะครับแล้วก็ใช้คอร์ดชุดเดียวกันกับเพลง I've Got Rhythm ที่แต่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ โดย George Gershwin นั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังมีอีกเพลงสำคัญนะครับที่ชื่อว่า A Night in Tunisia แต่งในปีเดียวกันนั่นแหละครับ เพลงนี้นะครับมีอีกชื่อหนึ่งที่รู้จักกันก็คือชื่อ Interlude จริงๆ ชื่อ Interlude เนี่ยเป็นชื่อแรก และ A Night in Tunisia เนี่ยเป็นชื่อที่มาทีหลัง เพลงนี้ก็จะมีการใช้ groove ของกลองที่แปลกไปจากเดิมนะครับ ไม่ได้ใช้ groove swing อยู่ตลอดเวลา มีการใช้ ostinato ที่เบสนะครับ มี interlude คั่นกลางระหว่างโซโล่ มี solo break ที่ยาว สี่ ห้องหลังจาก interlude ถ้าเรามองในมุมของการประพันธ์เพลงแล้วเนี่ย เพลงนี้ก็มีความซับซ้อนอยู่ประมาณหนึ่งเลยทีเดียวครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่พิเศษนะครับสำหรับเพลงนี้ก็คือการใช้ tritone substitution นั่นเอง ซึ่งมันฝังไว้ในท่อน A ของเพลงนี้นั่นเองนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นว่าอาวุธลับสำคัญของดิซซี่นะครับ ก็คือการใช้ tritone หรือ flat fifth นั่นเอง ตรงนี้จะทฤษฎีหน่อยนะ ก็คือเวลาเขาใช้ tritone sub เนี่ย มันก็จะเป็นคอร์ด flat สอง ของ tonic เป็น flat สอง dominant ที่มี sharp สิบเอ็ด ด้วย หรือมีเจ้า flat fifth นั่นแหละ charlie parker หรือ Bird Dizzy Gillespie หรือ Diz นะครับ ก็ไม่ได้มาร่วมงานกันเลย จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ครับ นี่เป็นปีแรกเป็นครั้งแรกที่ Bird กับ Diz มาร่วมงานกัน ซึ่งงานแรกที่เขาเล่นด้วยกันนะครับ ก็คือวง Earl Hines Orchestra นั่นเอง Earl Hines นะครับเป็นมือเปียโน ซึ่งการเล่นครั้งนี้นะครับ charlie parker ต้องไปเล่นเทเนอร์แซกโซโฟนครับผม พอปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ นักร้องของวง Earl Hines นะครับ ชื่อว่า Billy Eckstine ก็แยกตัวออกมาตั้งวงเอง Bird กับ Diz ก็ตามไปด้วยนะครับ และ Diz ก็ได้เป็นผู้กำกับดนตรีของวงนี้ด้วย และ Diz ก็เอาดนตรี bebop ของตัวเองเนี่ยมาใส่ให้เป็นบิ๊กแบนด์เอาเพลงแต่งของตัวเองไม่ว่าจะเป็น Salt Peanuts หรือ A Night in Tunisia เนี่ยมาทำให้เป็นรูปแบบของ Big Band ทำให้วงนี้นะครับเป็น Bebop Big Band วงแรกนั่นเอง แต่โชคไม่ดีนะครับ วงนี้มันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับ ก็คือขายไม่ค่อยได้ เบิร์ดกับดิสนะครับก็เลยแยกตัวออกไปออกจากวงนี้นะครับในปลายปีเดียวกันพอออกมานะครับก็ไปทำวงเล็กวง combo กันเองนะครับแล้วก็มีไปตระเวนแจมตามที่ต่างๆซึ่งก็น่าเสียดายนะครับที่ไม่ได้มีการอัดเสียงอะไรไว้เลยในช่วงนี้เนื่องจากระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยสมาคมนักดนตรีอเมริกันหรือ American Federation of Musicians หรือตัวย่อว่า เอ เอฟ เอ็ม นะครับมีคำสั่งห้ามอัดเสียงครับการสั่งห้ามอัดเสียงนี้นะครับก็เพื่อเป็นการต่อรองขอส่วนแบ่งทางการเงินกับค่ายเพลงนั่นเองซึ่งการแบนการอัดเสียงครั้งนี้นะครับก็ทำให้เราพลาด bebop ในช่วงเริ่มต้นในลักษณะของวงเล็กนะครับที่มีการทำงานร่วมกันระหว่างเบิร์ดกับดิสเป็นครั้งแรกเนี่ยไปอย่างน่าเสียดายครับก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้ถูกบันทึกนะครับคำสั่งห้ามอัดเสียงนี้นะครับก็สิ้นสุดไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า พออัดเสียงได้แล้วเบิร์ดกับดิสก็เข้าสตูดิโออัดเสียงทันทีเลยครับแล้วเพื่อเป็นการลดต้นทุนการอัดเสียงนะครับเบิร์ดกับดิสแล้วก็ชาว bebop อีกหลายๆคนเนี่ยก็มีวิธีในการหลีกเลี่ยงค่าลิขสิทธิ์ให้กับเจ้าของเพลงครับด้วยเหตุผลว่าปกติเนี่ยชาว bebop เขาก็แค่ต้องการเอาคอร์ดมาโซโล่อยู่แล้วเขาไม่ได้ต้องการทำนองหลักจริงๆเท่าไหร่เขาก็เลยใช้วิธีการแต่งทำนองใหม่เข้าไปบนคอร์ดที่มีอยู่ก่อนแล้วในเพลงที่เขาต้องการจริงๆนะครับแล้วก็อัดไปในแบบลักษณะว่านี่คือเพลงใหม่ตั้งชื่อเพลงใหม่มาเลยแต่ใช้คอร์ดเดิมอยู่เปลี่ยนทำนองหลักทำให้ไม่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้กับนักประพันธ์เพลงต้นฉบับครับเนื่องจากกฎหมายลิขสิทธิ์นะครับครอบคลุมถึงแค่ทำนองหลักไม่ได้ครอบคลุมถึงเสียงประสานซึ่งวิธีการแต่งเพลงแล้วก็ใช้เพลงแบบนี้นะครับในอีก สามสิบ ปีต่อมาเนี่ยก็มีนักวิชาการอยู่ท่านหนึ่งที่ชื่อว่าเจมส์แพทริกนะครับก็มาเรียกมันว่า contrafacts ซึ่งเป็นศัพท์เทคนิคที่ถูกใช้ในวงการดนตรีคลาสสิกมาอยู่แล้วนะครับผมซึ่งคุณแพทริกเนี่ยก็ใช้คำนี้ในการตีพิมพ์ของวารสารวิชาการ Journal of Jazz Studies ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเอง ก็คือ contrafact นะครับไม่ใช่คำที่ใช้กันในยุค bebop แต่เป็นคำที่นักวิชาการในช่วงหลังมาใช้เรียกสิ่งที่เกิดขึ้นในยุค bebop สำหรับเพลงสำคัญที่ถูกอัดเสียงนะครับเพลงแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า หลังจากที่การแบนโดย เอ เอฟ เอ็ม เนี่ยมันถูกยกเลิกไปนะครับก็คือเพลงที่มีชื่อว่า Ko Ko ครับเพลงนี้นะครับก็เป็นเพลงของ charlie Parker แล้วก็เป็น Contrafact ของเพลง Cherokee เพลงเก่งของ charlie Parker ที่ทำให้เขาแจ้งเกิดนะครับใน Event Battle of the Band ที่เขาเล่นกับ Jay McShann Orchestra ที่ Savoy Ballroom ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง นั่นแหละครับและหนึ่งในความอินดี้ของเพลงนี้นะครับก็คือมันมีแต่ intro ครับไม่มีทำนองหลักก็คือถ้าไปฟังเนี่ยเพลงมันก็จะ intro มานิดนึงแล้วแทนที่จะเข้าไปที่ทำนองหลักมันก็คือเข้าไปที่ charlie Parker โซโล่ทันทีครับเพลงนี้นะครับก็จะมี charlie Parker ที่อัลโตแซกโซโฟนมี dizzy gillespie ที่ทรัมเป็ตมีเคอรี่รัสเซลที่เบสมีแม็กซ์โรชที่กลองส่วนเปียโนนะครับตอนแรกจริงๆเนี่ยมันจะต้องเป็นบัตพาวแต่วันนั้นบัตพาวไม่มาครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นก็เลยได้อีกคนนึงมานะครับซึ่งจริงๆก็เล่นไม่ค่อยไหวเท่าไหร่อ่ะชื่อว่าอาโกเน่ซอนทอนหรือมีอีกชื่อหนึ่งนะครับว่าซาดิกฮาคิมนอกจากนี้นะครับก็ยังมีนักดนตรีอีกคนหนึ่งที่อยู่ในสตูดิโออัดเสียงนั้นแล้วก็ได้อัดเพลงอื่นๆใน session นั้นแต่ไม่ได้อัดเพลง Ko Ko นี้ครับเพราะว่าเล่นไม่ไหวคนคนนั้นก็คือ Miles Davis ในวัย สิบเก้า ปีนั่นเอง Miles Davis นะครับ ตอนนั้นก็เพิ่งย้ายมาจากเมืองเซนต์หลุยส์นะครับ เมืองที่เขาเติบโตขึ้นมาในรัฐอิลลินอยส์ ซึ่ง Miles Davis เนี่ยก็ย้ายมานิวยอร์กเพื่อที่จะตามล่าหา charlie parker แล้วก็เอาการเข้าไปเรียนที่โรงเรียนจูเลียร์ดโรงเรียนดนตรีชื่อดังในนิวยอร์กนะครับมาอ้างคุณพ่อ ก็คือจริงๆไม่ได้จะมาเรียนน่ะจริงๆคือจะมาหาปาร์เกอร์ แล้วก็แน่นอนนะครับ Miles Davis ตอนนั้นเนี่ยก็ยังเล่นเร็วปั่น bebop เร็วๆไม่ค่อยไหว เพลงไหนที่เล่นได้ก็เล่นไป แต่เพลง Ko Ko เล่นไม่ไหว หวยก็เลยไปตกที่ dizzy gillespie นั่นเองครับ โอเคก็จบไปกับกำเนิด bebop นะครับ ไล่มาตั้งแต่มันก่อตัวขึ้นมาไปจนถึงเพลง bebop สำคัญเพลงแรกที่ถูกอัดขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ตอนนี้เราก็ถือว่ายุค bebop ได้กำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วล่ะ ทีนี้มันจะไปเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวเราไปต่อกันใน episode หน้านะครับ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กด thumb up คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปที่ patreon dot com slash jazzjae แล้วก็กดการสนับสนุนตามกำลังที่ทุกคนทำได้นะครับผม แล้วสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ บ๊ายบายครับ